กำลังดีเนาะไปเที่ยวผู้หญิงเอาผู้หญิงขี่คร่อมตัวอีกอ้าวไปแล้วเรา
อ๋อ
กลับมาบ้านก็ต้องไปนั่งเดินธาตุชาร์จตัวใหม่ทำน้ำอาบตัวใหม่
<laughs> อ๋ออันนั้นคือผิดศีลก็ไปเลยนะ
อันนั้นหนักจริงๆอ่ะ
พลังงานหายไปเลย
จริงๆคนเล่นนี้มันโอ้โหแบบ
อุ้ยตายอย่างนี้อาจารย์ถ้าสมมติอย่างผมนะ เรียนวิชาไปแล้วใช่ไหมเขียนอักขระเป็นลงคาถาเป็นหมดแล้วปุ๊บผมดันไปเที่ยวอ่างอบนวด
อ่า
อ่า ไอวิชาอะไรของผมเสื่อมไหม
เสื่อมมันคือต้องนี้ก่อนนะถ้าเราเป็นคนเรียนผูกเรียนแก้มา
ครับ
นายเข้าไปนายต้องกล่าวคำขมา อักขระก่อน
อืม อืมอืม
ก็คือถอนของตัวเองออกก่อน
อ๋อมันจะมีอย่างนี้ต้องถอนของก่อน
ไม่นั้นมันจะพาขึ้นหัวแค่เองนายจะเข้าไปนี่นะก็แบบ
ครับ อ๋อมันจะมึนเลย
ไปแล้วเหมือนจะอ้วกเลยนะ
จะอ้วกเลย
มันเตือนแล้วถ้ามึงยังฝืนเข้าไปนี่ของไปแน่นอน
อ๋อ ครับ ครับ
กลับมาดีไม่ดีป่วยยาวเลย
อืม
คราวนี้ ไม่ต้องนะขอโทษ
ครับ
แค่สระว่ายน้ำ
ครับ
ที่มีทั้งผู้หญิงผู้ชายลงไป
อืม
มึงรู้ได้ยังไงว่าบางคนผู้หญิงเมนเพิ่งขาด
เออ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 
ถามว่าเมนเพิ่งขาดยังมีเลือดไหม
มันก็มีนิดๆแหละนิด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 ๆนะอ่า
อันนี้ขอโทษก่อนนะอันนี้เราคุยกันให้ตรงๆจะได้ไม่ต้องเที่ยวอ้อมค้อมนะ
ว่า ใช่ใช่ใช่
แล้วมึงสักยันต์เต็มตัวลงไปในน้ำมีเลือดผสมไหมล่ะ
อืม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยของมันก็อาจจะแบบ หายอะไรไปได้นะ
แล้วเองดำพุดดำโพยกะ
เสื่อมไปได้เออ
ขอโทษผู้ชายบางคนทะลึ่งอ่ะใส่แว่นสวย
เออเออ ครับ
ชัดๆจะไปมองผู้หญิง
อืม
ใต้น้ำอ่ะ
<laughs> เออจิตเป็นอกุศลอีกเออ
อกุศลบางคนสักกบาลอ่ะ
เออ
มันจะเหลือไหมล่ะ
เออก็ไม่เหลือสิ เพราะเอ๊ะแต่พอเราถอนของไปแล้วอ่ะของมันก็หายไปหมดเลยสิอาจารย์
คือคนที่จริงเรียนอ่ะเขาจะเรียนหมดเลยใช่ไหม
ครับ
ก็เหมือนเรานะหัดชักฝักดาบหัดขัดดาบหัดเช็ดดาบหัดผูกสายดาบ
ครับ ครับ
แต่ถ้าอยู่นายซื้อแต่ดาบมา
อ่า
ขัดไม่เป็นพอโดนบอกอ้าดาบผมเสีย
เออเออ
ไปไหนไปหาช่าง
เออก็ไปหาอาจารย์
แล้วถ้าช่างไม่อยู่อ่ะ
เออจบเลย
จบเลยก็เหมือนเนี่ยบางคนเล่นแต่นี้ไงพอไปหาครูบาอาจารย์ไม่อยู่มันทำไงแม่งจิตเสียหมดแล้วกู
จบเลย ครับ จิตเสีย
แต่ถ้าเรียนแล้วไปหมดแล้วคราวนี้หลวคาถา
<laughs> เออ ครับ
สักยันต์
ครับ
เครื่องราง
ครับ
แต่จริงๆเครื่องรางเนี่ยพอนายเข้าไปที่ผมเคยเล่าให้ฟังพวกสถานที่เที่ยวต่างๆนะสถานโลกียะเนี่ย
ครับ ครับครับ ครับ
ส่วนใหญ่เขาแขวนของกัน
อื
เขาเรียกของคัดของ
ม คัดของอืม
มันก็จะโดนหมดแหละ
โดนหมด
จริงๆเข้าไปปั๊บนะผ่านขอโทษนะ
อ่ะ
โกเต็กอ่ะ
ครับ
มึงแขวนไว้ที่ขื่อมึงจะเห็นไหมล่ะ
เออไม่เห็นหรอก
คือทั้งปากคาถายันมึงหลุดหมดแล้ว
อ่าก็เรียบร้อยเรียบร้อยเออแล้วทีนี้สมมุติว่าเราสวดแบบถอนของออกไปแล้วเนาะ แล้วเราแบบเราเที่ยวเสร็จปุ๊บเราจะสามารถเอาของพวกนั้นกลับคืนมาได้ไหม
ได้
ได้ด้วยวิธีไหนครับต้องฝึกหรือว่าต้องทำยังไง
ตั้งขันครู
อ๋อต้องตั้งขันครู
แล้วก็เดินธาตุสวดอักขระใหม่บางคนก็ต้องถ้าเป็นน้ำที่สักตัวก็ต้องอาบน้ำมนต์กันเลย
แล้วก็ อืม อื
อาบน้ำมนต์ทำน้ำมนต์
ม อืมแล้วมันจะฟื้นพลังงานเก่าๆกลับมาได้ไหม
กลับมา กลับมาคือพอเราผูกเนาะ
กลับมา ครับ
ก็เหมือนที่จะขนลุกขนพองกลับขึ้นมา
ครับ
แปลว่ามาละคืนละ
อืมอื
คืนละ
ม
เหมือนดาบเราเนาะ
อ๋อครับ
อาคมเราเนี่ยไม่ใช้นานๆตั้งมันนิ่งเนาะ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยของมาอยู่ดีอยู่ดีมันอยู่นิ่งเนาะ
ครับ อืมอืม
แต่พอเรามาเราเดินท่า
ครับ
พอเดินท่าแล้วสรุปดาบ
อืม
พอมันวิ่งมาแล้วอ่ะมาละกลับละ
อันนี้เมื่อกี้ผมถามในกรณีว่าเราสวดถอนของไปนะแต่ถ้าเราดันไปเดินเราไม่รู้เราไม่ได้ถอนอ่ะเราเดินแล้วเราโดนไอ้ที่อาจารย์บอกอะนะที่เขาเอาอะไรไว้บนคานเนี่ย
อืม อืม โดนของไม่ดีอ่ะ
โดนของไม่ดี ถ้าเราโดนแบบนั้นเนี่ยเราจะสามารถเอาของเก่าเรากลับมาได้ไหม
ได้
อันนี้กรณีที่สองก็ได้
ถ้าคนเรียนนะแต่ถ้าคนที่ไม่เรียนก็ต้องกลับไปหาครูบาอาจารย์
ครับ อ๋อโอเค
ครูบาอาจารย์ที่สักให้คุณครูบาอาจารย์ที่สอนเวทให้คุณ
ครับ ครับ
แต่ถ้าคนที่เรียนมาเลยตั้งแต่ต้นอ่ะเขา
ครับ
ผูกเขาแก้เป็นอยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
ก็เหมือนมวยทำแก้ซ้อนย้อนทำได้แก้ได้
ครับ
สอนมันได้ย้อนมันได้
อ่า
อ่าโอ้เดี๋ยวนี้หนีพ้นที่ไหนอ่ะ
อ่า
ผมไปมาเลเนาะสิงคโปร์เนาะฮ่องกงเงี้ย
เออ ครับ ครับ
เดินผ่านคอนโดพอเงยหน้าไปโอ้โหตายห่าแล้วกูโอ้โหกางเกงในยกทรง
โอ้ อ๋อ
เขายื่นใส่ไม้ไผ่อ่ะยื่นออกมาเลยอ่ะ
ไม่รอด เออ
คือไม่ต้องแล้วมันไม่
คือเขาวิถีชีวิตเขาอะเนาะ
วิถีชีวิตหมดสิทธิ์เลยที่มึงจะไปนั่งยืนเดินคือมึงต้องเดินทั้งหมดคือวันนี้กูกล่าวคำขมาอักขระไปเลย
ว่า เออ เออ
แล้วใช้ชีวิตไป
แล้วก็ใช้ชีวิตไป
คือ
อ่า
รอดห้ามลอดสะพาน
ครับ
ไม้เดียวห้ามลอดสาย
อ่า
หมดแหละสายสลิง
โอ้โหเยอะแยะไปหมดอะ <laughs> เออ
เยอะแยะสลิงบานเต็มหาไปหมดเลยเนี่ย
เออ
เมื่อก่อนจะมีแบบไม้เนาะสะพานขาเดียว
ครับครับ ครับ
บางสะพานที่เป็นขาเดียว
ใช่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 
มีบางสะพานแบบ สองอันนี้เนาะ
อ่าใช่ใช่
ห้ามเดินข้ามสะพานขาอ้าวแบบต้องเดินอ่ะทำไมอ่ะ
เออ <laughs> อ๋อ
ห้ามกินของนี้ห้ามกินของนี้คือไอ้กินของนี้
ครับ
คือที่เขาห้ามกินอันนี้บอกก่อนนะที่ผมเจอนะ
ครับเออนี่ก็อยากรู้เหมือนกันครับ
คือเมื่อก่อนการสักเขาเป็นว่าน
ครับ
เป็นยาว่าน
อ่าเป็นยา
พอไปกินของฟักแฟงแตงไทยอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันฆ่ายา
อ๋อมันไปฆ่าตัวยาไปล้างซะ
มันก็ไปฆ่ายาที่ ไปล้างยาสอง
อืม
บางอย่างมันเป็นยาง ไอ้
อืม
น้ำมันที่สักเนี่ยมันเป็นยาง
ครับครับ
พอกินเข้าไปนี่มันแสลง
ครับ
มันเลยคัน
อืม
พอคันแล้วบางคนทนไม่ได้มันคันเยอะอ่ะบางคนนึกออกไหมเกาแล้วถลอกหมดมันเขาเลยห้าม
อืมครับครับ ครับ อ๋อ
เขาเลยห้ามไว้
อย่างนี้นี่เองผมก็ว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนได้กินฟักกินแฟง
แล้วของที่ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาส่วนใหญ่เขาใช้หมึกแล้วอ่ะ
เออ อ่า
หมึกเสกอ่ะหมึกเสกเนาะ
อ่า
หมึกเสก
เพราะฉะนั้นไอ้ข้อห้ามฟักแฟงพวกนี้ก็ไม่มีผลแล้วสิถ้าเป็นสมัยใหม่
สมัยใหม่เขาไม่ค่อยห้าม เดี๋ยวนี้แทททูไม่เห็นเขาก็สักกัน
อืม อ๋อก็
เดี๋ยวนี้คนก็ไปเอาลันสวยๆเนาะแต่บางคนเขาก็ชอบสักยันต์เนาะแต่เขาก็กลัวว่าเนี่ยไปติดมีปัญหาเนี่ยแต่เขาอยากสักยันต์อ่ะ
อ่าครับ ครับ อืม
เขาก็ไปให้แทททูสักเหมือนกัน
อืมโอ้ยถ้าคิดในสมัยก่อนถ้ามองในแง่การแพทย์เนาะ
อ่า อืม
คือกินไปแล้วอาจจะอักเสบด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่ ก็คือล้างยากับนั่นแหละทำให้คัน
ล้างยาอ๋อ
คัน
ครับครับ
แล้วบางคนคันไม่ใช่คันธรรมดานี่
อืมใช่ใช่
แล้วสมัยก่อนเนี่ยเรานึกภาพถ้าคันแล้วมันเราเกาอ่ะเหมือนยุงอ่ะยุงกัดนิดเดียวแต่เราเกาเกาเกาพอเป็นแผล
ใช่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  ใช่
อ่ะก็เขามาอสุภะอีกแล้วสิ
เออเออ
มันก็ไปสิ
แล้วก็ไม่มีแซมบักมาทาด้วย
ใช่แล้วบางคนน้ำเหลืองไม่ดีอ่ะ
<laughs> ครับอ๋อหนักอีกหนักอีกใช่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 อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ทำไงอ่ะ ไปเลยดิเออ มันจะพานเป็น กินข้าวเนื้อเป็นหนองอ้าวคราวนี้ชี้หายแล้วไปแล้วคราวนี้
ครับ โอ้ครับผม
เรื่องใหญ่เลยคราวนี้
เรื่องใหญ่เลย
เออ
อาจารย์มี อ่าอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งหรือแพมเพิร์ส
<laughs> ยังครับยัง เดี๋ยว ผมเมื่อกี้ผมจะถามเรื่องเครื่องรางอะไรสักอย่างผมเลยลืมไปแล้ว
เออ
เอออันนี้เออเนี่ยผมเห็นอันนี้เนี่ยฮะเนี่ยเป็นหอยเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ยหอยเนี่ย
แบบเบี้ยแก้
เบี้ยแก้นะครับมันเอาไว้ใช้อะไรยังไงบ้างครับ
ครับ
เนี่ย เออ
คือเบี้ยแก้นะปกติเนี่ยทั่วไปที่เขาทำให้เช่ากันนะ
ครับ
อันนี้น้ำหนักประหลอด1 บาทนะ
อืมครับ
อันนี้เนี่ยกูหน้าเสือ
อื มอุ้ยสวยจังเลย
อ่าแต่คราวนี้เราลงชันเนาะ
เออ ครับ
เวลาเราได้เบี้ยนะหอยเบี้ยอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ได้เบี้ยมา คือถ้าเป็นอาจารย์บางท่านก็จะซีเรียสนะคือมันจะมีซี่ของหอยนี่ไว้
ครับ ครับ
เขาต้องนับให้ครบ32ซี่นะ
ครับ
เขาเท่ากับแทนอาการ32ในร่างกาย
อื มครับ
แล้วก็จะประหลอดสมัยก่อนเขาก็ดักประหลอดเนาะ
ครับ
สมัยนี้เขาก็คือที่ผมเคยใช้นะก็คือไปเอาประหลอดที่ ของการปิโตรเลียมอะที่เขาพอดูดน้ำมันขึ้นมา
อืม ครับ
ก่อนชั้นน้ำมันเนี่ย
ครับ
มันจะมีชั้นประหลอดทับอยู่
อืม
เขาก็ต้องดูดอันนี้เก็บไว้
ครับ
เขาก็เอามาขายเกี่ยวกับทางการแพทย์ก็เลยประหลอดวิทยาศาสตร์ที่เขามาทำประหลอด
ครับ ครับ
ไอ้วัดอุณหภูมิ
อ่าเข้าใจครับโอเค
ซึ่งจริงๆอันนี้ก็เป็นประหลอดธรรมชาตินะแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้แบบนี้
อืม ครับ
ก็ใช้แบบนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปหาไปดักมันก็ยากเนาะ
แม่ <laughs> เออ
อันนี้เวลาใส่ก็ต้องท่องคาถาเนาะ
ครับ
เมื่อเอาประหลอดน้ำหนัก1 บาทมาวางแล้ว
อืม
เนาะอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนี้เนาะ
ครับ
เนี่ย น้ำใสๆสีเงินเงินนั่นแหละ
อืม
นะมาถึงนะเขาก็หยอดประหลอดลง เนี่ยตามร่องนี้นะ
ครับ
แต่จะเสียมันคือมันจะมีส่วนหนึ่งซึมเข้าร่างกายไง
ตามร่องมือ อืมครับเข้าใจแล้วเข้าใจ
ซึ่งมันจะมีผลในอนาคตที่มัน
มันจะเป็นพิษ
มีพิษใช่
เป็นพิษเป็นพิษ
ถึงแม้ต่อให้คุณค่านะสตุอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็มีพิษนะครับ
ครับ อืม
คราวนี้ก็พอหยอดไปน้ำหนัก1 บาทเนาะก็ค่อยๆท่องคาถาเนาะคือ
อืม
วิชาพวกนี้ก็ปลูกด้วยคาถาเนาะ
ครับ
พอท่องคาถาใส่เสร็จเรียบร้อยอ่ะ
อืม
ชันลงอ่ะ
อ่าชันลงชันลง
ชันลงเนาะ
โอ้โห เก็บ เป็นขุมพลังแห่ง <laughs> จอมขมังเวท
ไม่ยังมีคนเก่งกว่านี้เยอะ อันนี้ผมเรียน
<laughs> เก็บไว้เยอะ
เท่าที่เรียนได้
ครับ
เท่าที่เรียนเพื่อหนึ่ง คือมันเรียนแบบให้รู้
ครับ
รู้แบบจริงหน่อย
ครับ
ซึ่งถ้ามันจำเป็นต้องทำทำได้
อื
แต่จะไม่เลือกทำเพราะว่าไม่อยากไปยุ่งกับพวกนี้เพราะเคยเมื่อก่อนหนุ่มๆกินประหลอด
ม อืม อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นมีสารประหลอดในเม็ดเลือดในเลือด
อ๋อคือเรากินตามความเชื่อ
ใช่ใช่ใช่แล้วผลมันคือทำให้ผมเลือดเหนียว
นะฮะ อืม
พอเลือดเหนียวมันการเดินของเลือดมันเลยไม่สะดวก
ครับ
เกือบตายนะหลายปีแล้ว
โอ้เกือบตายเลยแย่เลย
อ่า ก็เลยบอกเพื่อนๆที่สนิทกันว่าอย่าไปยุ่งเยอะ
ครับ ครับ
ของบางอย่าง นี่
อืม
นี่ชันเนาะชันดิบ
อืม นี่นะเพื่อนๆเอามาดูชันนะครับโอเคที่เอาไว้จุดไฟเอ้ยไม่ใช่นะมัน
อ่า อ่า ใช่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 
อ๋อใช่ใช่ไหมอาจารย์
ชันก็จุดไฟได้นะ
ใช่ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าอันนี้ เราจะมาทำนี่แหละนี่แหละ
ครับ
ก็เวลาทำตะกรุดเนาะ
ครับ
เราก็หลอมก่อนเนาะ
อืมเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ
หลอมก่อน
อ๋ออ่า
หลอมไฟใช่ไหม ไฟแล้ว ก็สมมติเรามีฐานเนาะอย่างนี้ภาพเหมือนกับเราทำพวกกาละแมนะ
ครับ ครับ ครับ
หลอมสมมติหลอมไฟ
ครับ
แล้วให้เป็นถาดก่อน
อืมครับ
พอเป็นถาดแล้วใช่ไหมแล้วเราค่อยมาตัดเป็นแผ่นนะ
อืม
แต่ถ้าไม่อย่างนี้อันนี้ก็ต้องหลอมไฟแล้วหยด
อ๋อเดี๋ยวไปแล้วหยด
อืม
นะฮะหยดก็คือเพื่อที่จะผนึกประหลอดเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่สมัยก่อนเขาก็ใช้ชันเป็นตัวปิดเนี่ยก็เวลาชันยาเรือ
ครับ ครับ
สมัยก่อนเขาก็ชันผสมบางอย่างเนาะแล้วก็มายา
อ๋อก็คือชันตัวเดียวกันนี่แหละอ๋อครับ
ชันยาเรือแต่เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นกระป๋องสำเร็จรูปแล้วเนาะแล้วก็
ครับ
กรรมวิธีวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
ครับ
ก็เอามาทาเรือเคลือบ
อืม
เพราะมันลงเรือลงทะเลลงอะไรมันพวกนี้มันอยู่ได้ไง
อ่ามันก็ อยู่ได้ทนน้ำทะเล
อยู่ได้ ใช่เมื่อก่อนเขาก็อันนี้นะเขาเรียกชันยาโลงนะก็คือเป็นตัวแมงชนิดหนึ่งนะ
ครับ อืม ครับ
ที่มันจะไปทำรังอยู่ตามต้นไม้นะขอบขอบอ่ะ
อืมครับ
นะเขาก็จะขุดมาข้างในมันก็เป็นรังโพรง
อ๋อ
อ่าอันนี้แบบเนี้ยแบบนี้เลยนะยังไม่ได้ไปทำอะไรมันดีนะ
ครับ
อ่า
อืม
เนี่ยนะ
นี่
เนี่ย
เออของมีค่านะครับเนี่ย
พอโดนไฟก็จะเหนียวเหนียวเนาะ
ครับ
แต่ถ้าว่า
อ่า
อันนี้เสกแล้วนะถ้าคือเราไปเสกไว้ก่อน
ครับ
พร้อมใช้เมื่อไหร่เราก็ใช้
อืม
จริงๆเมื่อไหร่ถ้าคนศรัทธาเรื่องของแบบไม่ได้มีราคาสูงแพง
ครับ
เสกชันมาเรียบร้อยแล้ว ชันมันก็ถือเป็นของทนสนิททนยาสิทน
อ๋อทนสิทธิ์นะครับ
ชนิดหนึ่งเอาไปพก ก็ได้
อืมครับ
แต่คนทางเหนือเนาะตะกรุดทางเหนือเขาชอบเอาชันยาโลมาพอกตะกรุด
อืม
เพื่ออะไรพอใช้ไปแล้วเนี่ยคือมันมีสองแบบเนาะก็คือถ้ามันเสื่อมมันก็จะแตก
ครับ
กับสองถ้าโดนของ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็พยายามตะกรุดสะท้อนเนาะ
ครับ
ถ้ามีคนส่งของมาไอ้ชันยาลงจะแตก
ครับ อืม
ไอ้ที่เป็นพ่อตะกรุดดีๆอยู่นะมันจะแตกแตกร้าวเลยนะ
ครับ อืม
ก็แปลว่ามันเตือนละ
ครับ
มันเตือนเราก็ต้องไปเปลี่ยน
ฮะ
เปลี่ยนพอกใหม่
ครับ
วิธีแก้ก็อย่าว่าวิธีแก้กันไป
ก็ค่อยว่ากัน
ว่า
สัมภาษณ์กันยาวๆข้ามวันข้ามคืนแล้วครับตอนนี้
ไม่คนเก่งกว่านี้มีเยอะ
<laughs> ครับ
อันนี้ผมแค่ คือเราเรียนยุทธเนาะ
ครับ
เรียนยุทธ
อืม
มวยไทยเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเครื่องบำรุงขวัญก็คือการทำตะกรุดตะเกียบที่สมอและมงคล
ครับ
แต่ศาสตร์อะไรที่มันเกี่ยวกับความเชื่อนะที่เป็นพุทธคุณน่ะ
อืม ครับ ครับ
ก็ต้องเรียนไว้
ครับ
นะเรียน
คือเราต้องให้ครบทุกมิติ
อย่างน้อยก็ต้องมีวิชาในระดับ
อ่าครับ
หนึ่งก็นะที่บอกทำแก้ซ้อนย้อนเนาะแต่ถามว่าเก่งจริงๆจริงๆผมชอบทำตะกรุด
ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างอื่นนี่เรียนเพื่อ
ครับ
ต้องรู้ขั้นตอน
ง่าย
แล้วอุปกรณ์ที่จะใช้ทำมีเก็บไว้
อืม
แต่ถ้าว่าต้องทำได้ไหมทำให้ได้
ครับ
แต่ไม่ใช่แบบจะต้องมานั่งทำไอ้อย่างนี้เพราะว่ามันเป็นพิษเนี่ยที่ผมไม่ชอบ
ครับ อืมใช่ใช่
ถึงแม้จะไม่ใช่ตรงนี้แต่เวลาคุณสูดอากาศคุณไม่รู้หรอกว่าไอระเหยของประหลอดมัน
อ่ามันขนาดไหนใช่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 
มากน้อยแค่ไหนคุณไม่รู้หรอก อย่าทำเป็นเล่นไงคือของบางอย่างคือ ตอนนี้ไม่ใช่วัยรุ่นนะเราต้องฉลาดเลือกที่จะเล่น
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าวิชาไหนกูก็จะเอาวิชาไหนกูจะเอา
เออใช่ใช่ใช่
คือมันดีหมด
ครับ
แต่แล้วดีสุขภาพด้วยไหมล่ะ
เออมันก็ต้องให้ครบทุกมิติอย่างที่บอก <laughs> ให้ครอบคลุม
มันต้องเลือก คือบางคนยังไม่เจอไงครับผมเจอกัน
ครับ สวัสดีครับ
คือบางคนยังไม่เจอไม่เจอก็ไม่รู้สึกไง
ครับ
นี่ผมเล่นแบบนี้อายุ54แล้วเพราะผมเล่นมาตั้งแต่ปี30แล้ว
อืม ครับ
เจออะไรมาเยอะแล้วไง
อ๋อ
อันนี้เล่นแล้วเสียสุขภาพอันนี้เล่นแล้ว
อ่าใช่ใช่
เราก็เหลือที่มันสุขภาพดีกว่าไหม
ครับ
ไม่ใช่เป็นครูอาจารย์
มันนี่อาจารย์พูดถึงเนี่ยผมไม่คิดถึงเรื่องปอบเลยนะคือแบบคือเล่นเวทมนต์คาถาให้กลายเป็นปอบนี่ก็ยังไงอยู่
เออใช่ใช่ใช่ ถูกถูกใช่ไม่ใช่เล่นเป็นตัวมึงอ่ะ
เออ เออ
ตัวมึงจะเป็นปอบซะแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างนั้น
ขอโทษนะนี่
ครับ
อย่ามาว่าบูลลี่กันนะ
ครับ
เป็นครูบาอาจารย์ซะจนตัวเองผอมติดกระดูกแล้วอ่ะ
<laughs>
มันกินตัว
เออมันกินตัวมันก็ไม่ได้อะนะอาจารย์นะ
มันต้องพีแข็งแรงสิ
เออ ใช่มันก็แสดงว่ามัน
ไม่ใช่ เป็นหมอช่วยเป็นครูเวชครูอะไรจะช่วยเหลือคนร่างกายคุณยังไม่แข็งแรงเลย
อ่า ใช่ ก็คือแสดงว่าไปผิดทางแล้วแหละ
มันไม่ได้ผิดหรอก
เออ
คือ นอกเนาะ
ครับ
นอกก็ต้องแข็งแรง
ครับ
จิตก็ต้องแข็งแรง
ครับ
ไม่ใช่เอาแต่จิต
ครับ
แต่ข้างนอกนี่นั่งเหมือนใจหาย
<laughs>
จะตายห่าอยู่แล้ว
ครับผมครับ